ใครขายของบน TikTok อยู่นะ แล้วโดนคะแนนละเมิดคุณ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะ เพราะโค้ชบีจะมาบอก 5 วิธีลดคะแนนละเมิดบน TikTok ครับผม อย่าลืมนะ save โพสต์นี้เก็บไว้แชร์โพสต์นี้เก็บไว้ ถ้าคุณขายของบน TikTok อยู่หรือทำช่อง TikTok อยู่ รับรองว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่ว่าวันนี้หรือในอนาคตแน่นอน วิธีการที่ 1 ก็คือคุณต้องยื่นอุทธรณ์เมื่อคุณได้รับการละเมิดขึ้นมานั้นเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ให้คุณยื่นอุทธรณ์ไปเลยนะครับผมแล้วก็ชี้แจงไปตรงมาตรงไปเลยว่าคุณไม่ได้ผิดอย่างนั้นจริง ใส่เหตุผลเข้าไป ถ้ามีรูปมีหลักฐานประกอบการยื่นอุทธรณ์ยิ่งทำให้มีน้ำหนักมากขึ้น และถ้าเกิดการยื่นอุทธรณ์นั้นผ่านคะแนนละเมิดที่คุณติดจะถูกหักทิ้งไปครับ ถ้าเกิดคุณยื่นละเมิดไม่ผ่านให้คุณทำอย่างที่2ครับคือส่งตั๋วคุยกับเจ้าหน้าที่ การได้ชี้แจงด้วยตัวคุณเองครับผมเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะคุณได้คุยกับคน ตอนคุณยื่นตั๋วอุทธรณ์นั้นเนี่ยมันจะเป็นบอทรับเรื่องคุณครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ผ่านแล้วคุณแน่ใจว่ามันผิดแน่ๆ ไม่ใช่เราผิดนะครับให้คุณกดปุ่มส่งตั๋วคุยกับเจ้าหน้าที่ แล้วชี้แจงเหตุผลกับเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่จะเป็นคนอ่านเรื่องคุณทั้งหมดไม่ใช่ AI เหมือนตอนคุณยื่นเรื่องอุทธรณ์และถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขาฟังเหตุผลแล้วเขาฟังว่าโอเค คุณมีเหตุมีผลฟังขึ้นนะครับเขาก็จะยกเลิกการให้คะแนนละเมิดคะแนนละเมิดคุณก็จะกลับมาลดลงนั่นเองครับและอย่างที่3นะครับคือเมื่อคุณโดนคะแนนละเมิดไปแล้วนะครับให้คุณทำแบบทดสอบเพื่อลดคะแนนละเมิดครับซึ่งมันจะมีปุ่มโชว์ไว้ให้คุณกดเข้าไปทำแบบทดสอบได้เลย ซึ่งการทำแบบทดสอบเพื่อลดคะแนนละเมิดนั้นเนี่ยทำได้แค่ 1 ครั้งต่อเดือนเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดคุณตอบคำถามแบบทดสอบถูกคุณก็จะได้รางวัลนะครับก็คือลดคะแนนละเมิดนั่นเอง และอย่างที่4นะครับคือให้คุณไลฟ์สดครับ3ครั้งโดยที่ไม่ละเมิดติดกัน 3 ครั้งนะครับและในไลฟ์ครั้งหนึ่งคุณต้องไลฟ์เป็นเวลา 1 ชั่วโมงด้วยนะครับถ้าคุณทำแบบนี้ 3 ครั้งติดกันนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยคุณจะลดคะแนนละเมิดได้ทั้งหมด 5 คะแนนนั่นเอง และข้อที่5นะครับคือคุณนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยครับผ่านไป 90 วันครับคะแนนละเมิดคุณจะได้รับการยกเลิกหรือลดจาก TikTok โดยอัตโนมัตินั่นเองครับผมและนี่คือ 5 วิธีนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับรับรองว่าคุณจะต้องได้ใช้ไม่วิธีใดวิธีหนึ่งแน่นอนครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์